สวัสดี ฉันชื่อนารา วันนี้ฉันจะไปตั้งแคมป์คนเดียว คงแปลกใจสินะ ทั้งทั้งที่คืนนี้จะต้องไปเขาดาวปีใหม่ แต่ทำไมสาวสวยอย่างฉันถึงได้ไปตั้งแคมป์เขาดาวคนเดียว ความจริงฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปคนเดียวหรอกนะ แต่ว่าบอยแฟนฉันเอะน่าจะต้องเรียกว่าแฟนเก่ามากกว่านะ ดันนอกใจฉันไปคบกับนางเจน เพื่อนสนิทของฉัน เฮ้อ มันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ทริปคู่รักสุดหวานแหววของฉันกับบอย พังไม่เป็นท่าเลยนี่สิ แต่แล้วไง ทำไมฉันต้องทิ้งทริปตั้งแคมป์สุดมันไปเพียงเพราะไอ้ผู้ชายเฮงซวยนั่นด้วยล่ะ นี่สินะป่าที่ฉันจะมาตั้งแคมป์ในวันนี้ ในที่สุดก็มาถึงสักที โอ้ย บรรยากาศอากาศบริสุทธิ์ดีจังเลยนะ นาราดื่มด่ำกับธรรมชาติ จ้องมองวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม รวมถึงสัตว์น้อยใหญ่ที่แสนน่ารัก สักพักก็เดินตามหาจุดที่ตัวเองชอบเพื่อที่จะตั้งเต็นท์ จุดนี้น่าจะเหมาะกับการตั้งแคมป์สุดๆเลยนะเนี่ย พูดยังไม่ทันจบประโยค นาราก็พบเข้ากับกระดาษใบหนึ่งที่อยู่บนต้นไม้ เอ๊ะนี่กระดาษอะไรกันเนี่ย กฎสิบข้อของการตั้งแคมป์ในคืนเขาดาว สวัสดี ถ้าคุณได้อ่านข้อความนี้ แปลว่าคุณได้เข้ามาที่ที่ไม่ควรอยู่แล้ว กรุณาทำตามกฎต่อไปนี้อย่างเคร่งครัด หากคุณยังอยากมีชีวิตรอดอยู่ต่อไป ข้อที่หนึ่ง คุณจะต้องรีบตั้งแคมป์บริเวณใต้ต้นไม้ที่มีเห็ดสีแดงสามดอก ก่อนหกโมงเย็นเท่านั้น โอ้โห ใครกันช่างสรรหาอะไรมาเล่นพิเรนพิเรนเนี่ย คนยิ่งหงุดหงิดหงุดหงิดอยู่ แต่ไหนๆฉันก็จะตั้งเต็นท์อยู่ตรงนี้อยู่แล้วตั้งไปก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรมั้ง นาราบ่นอุบอิบ แต่ก็ไม่วายที่จะตั้งเต็นท์ในจุดนี้ อาจเป็นเพราะว่าเธอมาที่นี่เพียงลำพัง หรือไม่มีอะไรทำก็ไม่รู้ ก็เลยทำให้เธอนั้นอ่านกฎข้อถัดไป กฎข้อที่สอง หากคุณพกอาหารมา ให้คุณนำอาหารไปเซ่นไหว้ที่ต้นไม้ใหญ่ข้างๆ พร้อมกับพูดว่า ข้าพเจ้าจุดๆๆตามด้วยชื่อ ขอนำอาหารมาถวายแก่สิ่งใดๆก็ตามที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้ แล้วให้คุณรีบกลับไปที่เต็นท์ในทันที ระหว่างนั้นคุณอาจได้ยินเสียงรับประทานอาหารออกมาจากจุดเซ่นไหว้ โปรดจำไว้ว่านั่นไม่ใช่คนอื่นที่ไหน อย่าชวนคุยส่งเสียงเรียก หรือทำอะไรให้พวกเขารู้ว่าคุณอยู่ตรงไหน ให้คุณอยู่ในเต็นท์อย่างเงียบๆ เดี๋ยวเสียงพวกนั้นก็จะค่อยๆหายไปเอง แน่ จะมาใช้ผีเป็นข้ออ้างเพื่อหลอกกินของของฉันน่ะสิ ไอ้คนพวกนี้คิดว่าฉันโง่หรือไงอะ ทำตามกฎนั้นเถอะนะลูก อยู่ๆ นาราก็ได้ยินเสียงพ่อของเธอที่เสียชีวิตไป เสียงนั้นมันเหมือนจริงมาก ซะจนนาราขนลุกและด้วยเซนส์หรืออะไรบางอย่าง ทำให้นารารู้สึกว่ากฎใบนี้อาจไม่ใช่เพียงแค่การแกล้งเล่นก็ได้ เดี๋ยวฉันต้องเตรียมของไปถวายก่อน โอเค เท่านี้ก็น่าจะได้แล้วล่ะนะ อ่ น่าจะเป็นต้นไม้ต้นข้างๆนี้สินะ ว่าแต่ที่ตั้งแคมป์ที่นี่มันเงียบเหงาจริงๆเลยแฮะ ทำไมไม่มีคนอื่นมาตั้งเลยเนี่ย นาราถึงจุดเซ่นไหว้ที่กฎกำหนดไว้ ทำการถวายอาหารพร้อมกับพูดว่า ข้าพเจ้านารา ขอนำอาหารมาถวายแก่สิ่งใดๆก็ตามที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้ สิ้นเสียงพูด นาราก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างกำลังวิ่งเข้าหาเธอ เธอจึงรีบวิ่งไปหลบที่เต็นท์ตามที่กฎบอก ให้ตายสิ นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย ฉันต้องอยู่ในนี้เงียบๆสินะตามกฎ แต่ทำไมเสียงมันถึงได้สยดสยองขนาดนี้กันนะ ราวกับสัตว์ที่หิวโหยกำลังรุมแย่งอาหารกันยังไงอย่างนั้นน่ะ นาราอดทนอยู่ในเต็นท์อย่างเงียบๆ ถึงแม้ว่าในใจเธอจะกลัวจนอยากจะหนีจากตรงนั้นไปให้พ้นๆก็ตาม อ่า ดูเหมือนว่าเสียงจะเงียบไปแล้วนะ อ่านกฎข้อต่อไปดีกว่า กฎข้อที่สามให้คุณอยู่ในเต็นท์ห้ามออกไปไหนทั้งนั้นจนกว่าจะเวลาสองทุ่ม ระหว่างนี้ถ้าคุณได้ยินเสียงอะไรหรือเห็นอะไรก็ตาม โปรดอย่าขานรับและห้ามออกไปไหนจากเต็นท์เป็นอันขาด โอเค ให้อยู่ในเต็นท์สินะ โอ้โห และตอนนี้มันเพิ่งจะหกโมงครึ่ง ฉันต้องอยู่ในนี้อีกต้องชั่วโมงครึ่งเหรอเนี่ย อยากจะกลับบ้านจะแย่อยู่แล้ว
นี่หนู หนู มาตั้งเต็นท์อะไรอยู่จุดนี้ มันอันตรายนะหนูเอ้ย มาไปบ้านยายดีกว่านะ
แย่แล้ว ทำยังไงดี ฉันควรจะพูดดีไหมอ่ะ ยายเขาอาจจะมาดีก็ได้ หรือว่ายายเขาจะมาช่วยเรา แต่ตามกฎแล้วเนี่ยเขาบอกว่าห้ามให้คุย ห้ามตอบ ห้ามอะไรทั้งนั้นนี่ ฉันจะทำไงดี ฉันจะทำยังไงดี
อีหนู ยายบอกให้ออกมาไง ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาให้ฉันกินแกเดี๋ยวนี้
ให้ตายสิ นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ณ เวลาสองทุ่ม สองทุ่มแล้วสินะ เมื่อกี้นี่มันอะไรกันเนี่ย น่ากลัวสุดๆไปเลย โทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณให้ตายสิ ไหน กฎข้อที่สี่ว่ายังไงบ้าง กฎข้อที่สี่ ให้คุณกินอาหารที่คุณมีอยู่ให้หมด ห้ามให้เหลือ และห้ามเหลือร่องรอยเด็ดขาด ก่อนเวลาสองทุ่มครึ่ง ไม่อย่างนั้น สิ่งนั้นจะตามคุณมา โอ้โห และของกินฉันพกมาเยอะขนาดนี้ ใครมันจะไปกินหมดทันในครึ่งชั่วโมงได้เหรอเนี่ย ให้ตายสิ บ่นไม่ทันไรนาลาก็รีบกินอาหารแต่โดยดี ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนทานน้อย แต่ในเวลานี้เรียกได้ว่าเธอเป็นคนที่กินเก่งสุดๆไปเลยล่ะ โอ้ย กินหมดสักที โอ้โห แน่นท้องจะแย่อยู่แล้วเนี่ย โอเค ตอนนี้กินเสร็จแล้วเราต้องทิ้งไม่ให้เหลือร่องรอยสินะเอ๊ะ ฉันจำได้ว่ามีถังขยะอยู่แถวๆนี้นี่นา เอาไปทิ้งตรงนี้ก็น่าจะถือว่าทำลายหลักฐานแล้วละมั้ง พอทิ้งเสร็จ นาลาก็รีบตรงกลับไปที่เต็นท์ และในขณะนั้นเอง
หิว ฉันหิวเหลือเกิน ไหน อาหารฉันว่าฉันได้กลิ่นมันอยู่แถวๆนี้นะ ไอ้ตายสิ ไม่มีอาหารแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยฉันหิว
โอเค แบบนี้น่าจะผ่านแล้วนะ มาอ่านกฎข้อห้าต่อดีกว่า กฎข้อที่ห้า ในช่วงเวลาสามทุ่มจะมีตาแก่ๆมาขออาหารจากคุณ ให้คุณรีบไปตกปลามาสามตัว เพื่อที่จะเตรียมไว้ให้ตาแก่ๆคนนั้น ตกปลาอย่างนั้นน่ะหรอ ให้ตายสิ ดีนะแถวนี้มีเบ็ดตกปลาอยู่ ไม่งั้นคงได้เอามืองมหาปลาแน่ๆเลย ไหนขอลองตกหน่อยสิ ดูซิว่าจะได้ อย่าบอกนะ เสียงกองแกงกองแกงแบบนี้ อื้อหือ กระป๋อง โอ้โห ใครกินแล้วเอามาทิ้งแบบนี้เนี่ย แย่จริงๆเลย บรรยากาศนี่ก็ไม่รู้จะวังเวงไปไหน โอเค อย่างน้อยก็ตกได้ตัวหนึ่งแล้ว เมื่อไหร่ฉันจะได้กลับบ้านแล้วก็ออกไปจากที่นี่สักทีเนี่ย ต่อไปฉันจะไม่ไปไหนมาไหนคนเดียวอีกแล้ว yes ไหนที่สุดก็ครบสามตัวสักที แล้วไหนล่ะ ลุงคนนั้นน่ะ
นี่หนู พอจะมีอาหารแบ่งให้ตาแก่ๆคนนี้บ้างไหม
อ่ะนั่นนั่นค่ะ รับไปเลยค่ะ คุณลุงคุณคุณตา คุณตา คุณคุณลุงคุณตา นั่นล่ะ เอาไปเถอะ ไม่ให้ตายสิ มาสภาพดีๆกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ โอ้ยฉันจะไม่ไหวอยู่แล้วนะ กฎข้อที่หก ไปที่แคมป์ไฟแล้วนั่งอยู่เงียบๆจนสี่ทุ่ม เดี๋ยวอยู่เงียบๆเนี่ยนะ หวังว่าจะไม่มีอะไรแปลกๆนะ โอเค แคมป์ไฟรู้สึกว่าจะต้องเดินไปทางนี้น่ะนะ โอ้โห นั่นมันอะไรกันเนี่ย จะให้ฉันเข้าไปนั่งกับพวกพวกพวกนั้นเนี่ยนะ ให้ตายสิ แต่แต่ยังไงก็คงต้องเข้าไปสินะ ถ้าอยากที่จะรอด โอเค โอเค เดินเข้าไปนั่งตรงนี้สินะ เสียงพูดคุยดังกึกก้อง แต่ว่านารากลับฟังอะไรไม่ออกเลย ราวกับว่าภาษาที่เขาพูดคุยกันอยู่นั้นไม่ใช่ภาษาคน มันมีทั้งความเศร้า ความโกรธ เสียงกรีดร้องอันโหยหวนและน่ากลัว เป็นบรรยากาศที่แย่สุดๆ อึดอัดที่สุด เท่าที่นาราเคยเจอมาในชีวิตเลยล่ะ ให้ตายสินี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย เมื่อไหร่เจ้าพวกนี้มันจะไปสักที ในที่สุดก็สี่ทุ่มแล้วสินะ มันนานซะจนเกือบลืมหายใจไปเลยล่ะ โอเค อ่านกฎข้อต่อไปต่อดีกว่า กฎข้อที่เจ็ด จะมีของกระจัดกระจายอยู่ตามพื้น ให้คุณเก็บให้เรียบร้อย ของกระจัดกระจายอย่างนั้นน่ะหรอ หวังว่ารอบนี้จะไม่มีอะไรหนักๆนะ แค่นี้ฉันก็จะเป็นบ้าตายอยู่แล้วอะโอ้โห อะไรมันจะกระจัดกระจายขนาดนี้ล่ะเนี่ย โอเค เก็บทิ้งก่อนก็แล้วกัน ขอร้องเธออย่ามีอะไรโผล่ออกมาเลยนะ ขอร้อง กฎข้อที่แปด ให้คุณไปนอนอยู่ในเต็นท์ของคุณ พร้อมกับจุดไฟไว้ที่หน้าเต็นท์จนเวลาห้าทุ่ม พยายามอย่าให้ไฟดับล่ะ เพราะถ้ามันดับเมื่อไหร่ สิ่งร้ายๆก็จะออกมา เอ๊ะฉันจำได้ว่าฉันพกเทียนหอมมาอยู่นี่นา หวังว่าเท่านี้ก็น่าจะพอนะ ลมนี่ก็แรงเหลือเกินเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดับสิไม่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 อย่าดับ พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย โอเค ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้ว อ่านกฎข้อต่อไปเลยละกันใกล้จะได้กลับบ้านแล้วสินะ กฎข้อที่เก้าให้คุณเตรียมพลุแล้วออกไปที่แคมป์ไฟอีกครั้ง จนกว่าจะเวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้าโอเคพลุอย่างนั้นน่ะเหรอ ฉันไม่ได้พกมาเนี่ยสิ จะไปหาจากไหนได้ล่ะเนี่ย เอ๊ะ นั่นกระเป๋าใครน่ะ เอ มีพลุอยู่พอดีเลย น่าจะใช้ได้นะ ที่นี่สินะแคมป์ไฟ เฮ้อไม่อยากจะมาตรงนี้เลยเอาจริงๆ เรื่องราวก่อนหน้านี้มันยังหลอกหลอนฉันอยู่เลยนะสิ
โอ้จังเลยนะ ค่ะ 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 ค่ะ
ให้ตายสิ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวฉันรีบอ่านกฎข้อต่อไปก่อนดีกว่า กฎข้อที่สิบ ให้คุณฉลองเขาดาวกับพวกเขา อย่าลืมจุดพลุแล้วพูดสวัสดีปีใหม่ด้วยล่ะ ในเวลาเที่ยงคืน สสวัสดีปีใหม่นะ